สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หน่วยก็จะมาชวนทำกระทงใบตองแบบง่ายๆกันนะคะ ก็จะมีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานกระทงนะคะทำมาจากต้นกล้วยเนาะตรงนี้นะคะห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ที่แม่หน่วยเอาเนาะก็จะอยู่ที่ 11 เซนติเมตรนะคะ หรือถ้าใครอยากให้ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถที่เพิ่มขนาดได้เนาะต่อมานะคะก็จะเป็นใบตองนะคะ ใบตองนะคะ ความกว้างเนาะอยู่ที่5เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวเนาะตามใบตองเลยเนาะเอาที่เรามีนะคะ ต่อมาค่ะแม็กค่ะกรรไกร แล้วก็ลูกแม็กนะคะ ตะปูเข็มธูปและเทียนค่ะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาพับกลีบใบตองกันค่ะตัวนี้นะคะ จับนะคะหันทางมันเนาะคว่ำลงแบบนี้ แล้วก็จับนะคะ ม้วนค่ะ ม้วนเนาะ แบบนี้นะคะหนีบไว้เสร็จแล้ว1อันนะคะ1กลีบ ต่อมานะคะ ม้วนได้เลยจับหมุน จับม้วนเอานะคะ แบบนี้เนาะง่ายๆนะคะ ตัวนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วอันที่2นะคะ ทับอันที่1ค่ะ ทับให้เขาลดหลั่นกันมานิดนึงเนี่ยประมาณนี้ อันที่3ค่ะ อันนี้ก็เป็นกลีบที่3นะคะ วางทับลงไปค่ะ แล้วถอยนิดนึง ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เนาะก็แม็กไว้เนาะถ้าใครกลัวไม่อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะแม็กได้ทั้งสองฝั่งเนาะ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัดค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ก็จะไปติดกับฐานกระทงนะคะได้เลยเนาะเอาให้ห่างอยู่ประมาณ ก็จะติดอยู่ประมาณนี้นะคะ ติดด้วยตะปูเข็มไปก่อนนะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ติดให้เขาชนกันก็พอนะคะ ประมาณเนี้ย แบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ติดชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ มาติดชั้นที่2ค่ะ ชั้นที่2นะคะ กลีบในลักษณะเดิม แต่เพียงแต่ว่าติดดอกพุดไปนะคะ3ดอกติดลงไปกับกลีบกระทงค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นดอกพุดนะคะ อันนี้นะคะ ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้จับขึ้นมานะคะ ดอกพุดวางแบบนี้ วางลงไประหว่างกลางเนาะ1อันนะคะ แล้วก็ดอกที่2ต่อมาค่ะ เป็นดอกที่3นะคะ จะวางในลักษณะนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วจับรวบไว้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ แม็กค่ะ แม็กให้เขาครอบก้านของดอกพุดนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะติดดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปติดชั้นที่2ได้เลยค่ะ ชั้นที่2นะคะ ก็จะมาวางให้สับหว่างกันนะคะ ในลักษณะนี้เนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปักตะปูเข็มลงไปได้เลยค่ะ วางลงไปนะคะ แล้วก็ติดตะปูเข็มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมาปักธูปเทียนกันเนาะตรงกลางนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงกลางนะคะ ธูปมี3ดอกนะคะ เทียนมี1เล่มนะคะ เราจะปักลงไปให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเลยค่ะ กลางแล้วเนี่ยก็กลางแบบนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองแบบง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ